มีการระดมในรอบนี้ตั้งแต่ สิบเอ็ด
นำเสนอครับ
จังหวัดสระแก้วก็ได้เล็งเห็นนะครับแล้วก็ตระหนักสร้างความเดือดร้อนให้กับหวาดหวาดเสียวนะครับ เกิดมาในช่วงระดมนะครับก็ได้หลายร้อยคัน ตระหนักได้รับรู้นะครับหรือขับขี่นะครับบนท้องถนนพี่น้องประชาชนครับขอบคุณครับ
ครับกำชับลูกหลานนะครับซึ่งเป็นเยาวชนนะครับอยู่ในวัยที่ ที่นำรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์เนี่ย ไปดัดแปลงสภาพแข่งขันในทางนะครับยืนยันว่าเราบังคับใช้กฎหมายขอบคุณครับใครมีท่านใดมีอะไรซักถาม นะครับ ดูว่าเสียงดังขนาดไหนนะครับนี่ยังไม่ได้เร่งเครื่องนะครับ สองคันก็พอ เนี่ยในรายที่เปลี่ยนท่อแล้วก็ดัดแปลงสภาพ ก็ ฝากพี่ๆด้วยนะครับช่วย มองไม่เห็นหน้ากันเลยเนี่ย ไม่รู้ลองนี่ช่องอะไรสามสี่ครับ สามสี่ อีแบงค์ ไม่แต่ง นิว มติชน
พี่ต้องรีบกลับไปประชุม
ดังกล่าวก็ กำลังฟังแจ้งข่าวแขนงอยู่แล้วเพราะฉะนั้น ก็เราจะดำเนินการให้ทุกอย่างนะครับสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ ท่อไอเสียที่ท่านฟังแล้วได้ยินแล้วดังมากนะครับ ทำไง ภารกิจ เลย เราก็มีมาตรการระยะ ตั้งแต่มาตรการจากเบาไปหาหนักก็คือ เมื่อพบว่าเป็นน้องๆเยาวชนนะครับที่อายุ ต่ำกว่าเกณฑ์เราก็จะเชิญผู้ปกครองนะฮะพ่อแม่พี่น้อง มารับรู้รับฟังเราก็ตักเตือนนะครับเรามีการลงประจำวันไว้นะครับ แล้วก็ทำ หลักฐานไว้นะครับ ถ้าเกิดมีการพบเห็นการกระทำความผิดที่สามสองนะฮะหรือสามสามเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายรวมถึงพรบครอบครัว นะครับที่เป็นการส่งเสริมให้บุตรหลานท่านออกมา ดำเนินการผิดกฎหมายบนท้องถนนครับก็มีศูนย์ป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับทุกๆจังหวัดเราก็มีการตามติดตามเพจดังกล่าวนะครับในสื่อโซเชียลทุกแขนงนะครับเพราะฉะนั้น พวกเราเนี่ยก็จะรู้ทุกแขนงว่าสื่อเนี่ย ชักชวนกันทำอย่างไรที่ไหนอย่างไรเราก็จะติดตามข่าวดังกล่าวนะครับเราก็จะมีชุดดำเนินการแล้วก็มีการประชุมวางแผน รับสถานการณ์ทุกครั้งครับไม่ต้องห่วงครับขอให้พี่น้อง นะฮะที่พบเห็น กรุณา แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ให้ตำรวจทราบด้วยครับเราจะไม่นิ่งนอนใจนะครับเราจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็มีการบังคับใช้กฎหมายทุกกรณีครับ